สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หุ้นเมกาง่ายจัง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหุ้นที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วครับ นั่นก็คือ Coca-Cola หรือหุ้น KO เราเราเรียกติดปากว่าโค้กนั่นเองครับ หุ้น KO เป็นเหมือนเพื่อนเก่าในวงการเครื่องดื่มที่อยู่มานานแสนนาน วันนี้เราจะมาดูกันว่าเพื่อนเก่าคนนี้ยังมีไฟในการทำธุรกิจอยู่ไหม งบการเงินล่าสุดเป็นอย่างไร และยังน่าสนใจสำหรับนักลงทุนอย่างเราๆอยู่หรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังมองหาหุ้นที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทุนมาก่อน เรามาทำความรู้จักกันกับ Coca-Cola กันก่อนครับ ธุรกิจหลักของ KO คือการผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มที่หลากหลายมากๆ ไม่ใช่แค่โคลาแต่ยังรวมถึงน้ำผลไม้ นมโปรตีน และน้ำดื่มต่างๆ ครับ แบรนด์ดัง ๆ ที่เราคุ้นเคย นอกจากโค้กแล้วก็ยังมีแบรนด์อย่าง Sprite Fanta Minute Maid Fairlife และอื่น ๆ อีกมากมายครับ เรียกได้ว่าแทบทุกซอกทุกมุมของร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ต ความสำคัญครับ สิ่งที่ทำให้โค้กน่าสนใจ คือการเป็นแบรนด์ระดับตำนานที่แข็งแกร่งระดับโลกที่อยู่มานานกว่าหลายทศวรรษ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก ๆ ทำให้เป็นบริษัทที่มีรากฐานที่มั่นคงมาก ๆ ครับ มาดูผลงานล่าสุดของ Coca-Cola ในไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า กันครับ ซึ่งออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียว รายได้ revenue นะครับ บริษัทมีรายได้สุทธิ net revenues เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น สิบสองจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ รายได้ออร์แกนิกที่น่าสนใจกว่าคือ รายได้ออร์แกนิกที่เติบโตถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นรายได้ที่มาจากการดำเนินธุรกิจจริง ๆ ไม่ได้รวมผลจากค่าเงินหรือการซื้อขายธุรกิจนะครับ Price per mix การเติบโตนี้ส่วนใหญ่มาจากที่โค้กขึ้นราคา และปรับเปลี่ยนประเภทสินค้าที่ขายที่เพิ่มขึ้นถึง หกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโค้กยังคงมีอำนาจในการกำหนดราคาได้อยู่ครับ กำไร กำไรต่อหุ้น comparable อี พี เอส ก็เติบโตได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์มาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ แม้จะถูกผลกระทบจากค่าเงินที่แข็งค่าถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ตามครับ สรุป Coca-Cola ยังคงขึ้นราคาได้ดี และบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้กำไรยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่งครับ แม้ภาพรวมจะดูดี แต่ถ้าเราเจาะลึกไปที่ยอดขายในแต่ละตลาด ก็มีบางจุดที่น่าสนใจครับ ยอดขายรวม ปริมาณการขายนะครับ Unit Case Volume รวมทั่วโลกลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสนี้ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะเปรียบเทียบกับปีที่แล้วที่ยอดขายดีมาก และมีปัจจัยภายนอกเข้ามาด้วยครับ ตลาดที่ยอดขายลดลงได้แก่เม็กซิโก อินเดีย และไทยครับ โดยเฉพาะในเม็กซิโกและอินเดียที่เผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนมากๆ ตลาดที่ยอดขายดีขึ้นได้แก่สหรัฐอเมริกา และยุโรปครับ เครื่องดื่มที่เติบโตได้ดีที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ Coca-Cola Zero Sugar ที่ยอดขายเติบโตถึงเลข สอง หลักเป็นไตรมาสที่ สี่ ติดต่อกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคเริ่มหันมาสนใจเครื่องดื่มไม่มีน้ำตาลมากขึ้นครับ
สิ่งที่ทำให้ Coca-Cola ยังคงแข็งแกร่งคือ การปรับตัวที่รวดเร็วครับ All Weather Strategy ผู้บริหารของ Coca-Cola ใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า กลยุทธ์รับมือทุกสภาพอากาศ ซึ่งหมายถึงความสามารถในการปรับแผนอย่างรวดเร็ว เพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่แปรปรวน หรือสภาพเศรษฐกิจที่ผันผวน การตลาดที่เน้นแบรนด์ โค้กมีการทำการตลาดที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ อย่างการนำแคมเปญในตำนานอย่าง Share a Coke กลับมาอีกครั้ง แต่ปรับให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ หรือแคมเปญที่ This is my taste สำหรับ Diet Coke ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน นวัตกรรมผลิตภัณฑ์ โค้กไม่เคยหยุดนิ่งเรื่องนวัตกรรมครับ ล่าสุดก็มีข่าวดีสำหรับคนรักสุขภาพในอเมริกาว่ากำลังจะเปิดตัว Coca-Cola สูตรน้ำตาลอ้อย หรือ ยู เอส Cane Sugar ซึ่งเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้บริโภคที่ต้องการประสบการณ์ที่แตกต่าง นอกจากนี้ยังมีแบรนด์ใหม่ๆ ที่เติบโตดีอย่าง Sprite Plus Key และ fairlife นมโปรตีนสูงอีกด้วยครับ นอกจากเรื่องแบรนด์แล้ว Coca-Cola ยังมีการบริหารจัดการธุรกิจอย่างมืออาชีพในหลายด้านครับ อาร์ จี เอ็ม หรือว่า Revenue Growth Management โค้กใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า อาร์ จี เอ็ม ซึ่งเป็นการใช้ข้อมูลเชิงลึก มาบริหารจัดการยอดขายและราคา และช่องทางการขายอย่างลึกซึ้ง และนำข้อมูลนี้มาใช้ในการทำตลาด เพื่อผลักดันยอดขายให้เติบโต ปรับโครงสร้างธุรกิจ การบรรจุภัณฑ์ในบางประเทศ เพื่อให้บริษัทสามารถมุ่งเน้นไปที่การสร้างแบรนด์ และความต้องการของตลาดได้มากขึ้น การลงทุน บริษัทจะยังคงลงทุนเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในครึ่งปีหลัง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่าผู้บริหารไม่ได้นิ่งเฉยครับ เอ ไอ ที่น่าสนใจคือมีการนำ เอ ไอ มาใช้ในเม็กซิโก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการนำเสนอสินค้าและราคาอีกด้วยครับ มาดูกันว่าผู้บริหารของ Coca-Cola มีมุมมองต่อผลประกอบการทั้งปี สองพันยี่สิบห้า อย่างไรบ้างครับ รายได้ออร์แกนิกหรือว่า Revenue นะครับ บริษัทคาดว่าจะเติบโต ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นเป้าหมายระยะยาวของบริษัทที่ทำได้มาอย่างสม่ำเสมอ กำไรต่อหุ้นที่เทียบเคียงได้ Comparable อี พี เอส คาดว่าจะเติบโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีที่แล้ว แม้จะถูกผลกระทบจากค่าเงินที่แข็งค่าถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ตาม กระแสเงินสดอิสระหรือว่า Free Cash Flow คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นตัวเลขที่แข็งแกร่งมากๆครับ ข้อสรุปนะครับ โดยรวมแล้ว บริษัทยังคงมั่นใจในการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แม้จะเผชิญกับความท้าทายจากภายนอก ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับนักลงทุนครับ
แม้โค้กจะแข็งแกร่ง แต่ก็มีความเสี่ยงที่นักลงทุนควรรู้ไว้ก่อนตัดสินใจครับ สภาพแวดล้อมภายนอกที่ไม่แน่นอน โค้กต้องเผชิญกับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ สภาพอากาศที่แปรปรวน และแรงกดดันต่อผู้บริโภคในบางตลาด ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคาดเดาได้ยาก ผลกระทบจากค่าเงิน การแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐยังคงเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อรายได้ และกำไรจากตลาดต่างประเทศ ซึ่งเป็นสัดส่วนสำคัญของโค้ก พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ผู้บริโภคหันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้น ทำให้ความต้องการเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลลดลง ซึ่งเป็นความท้าทายในระยะยาวของโค้ก ชื่อเสียง โค้กเคยประสบปัญหาจากข่าวลือบนโซเชียลมีเดียที่ส่งผลกระทบต่อยอดขายชั่วคราว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความเสี่ยงด้านชื่อเสียงก็เป็นสิ่งที่ต้องควรระวังครับ มาถึงจุดเด่นที่ทำให้นักลงทุนหลายคนหลงรัก Coca-Cola กันครับ นั่นก็คือเรื่องของเงินปันผลครับ Dividend King โค้กมีชื่อเสียงในฐานะหุ้นปันผลระดับตำนาน หรือที่เรียกในวงการว่า Dividend King ซึ่งหมายความว่าบริษัทเพิ่มเงินปันผลมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา หกสิบ ปีขึ้นไป นี่เป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนมาก ๆ ถึงความมั่นคงของบริษัท และนโยบายการคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้น อัตราเงินปันผลตอบแทน ปัจจุบัน Coca-Cola ให้อัตราเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐ หรือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อย่างมีนัยสำคัญครับ ข้อสรุปสำหรับนักลงทุนที่ต้องการรายได้ที่สม่ำเสมอและมั่นคงในระยะยาว โค้กเนี่ยถือเป็นตัวเลือกอันดับต้น ๆ เลยครับ เรามาสรุปภาพรวมของ Coca-Cola กันดีกว่าครับว่ายังน่าสนใจอยู่ไหม ข้อดีที่น่าสนใจ โค้กเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งและเป็นที่รู้จักทั่วโลก ผู้บริหารก็มีความสามารถในการปรับตัว และมีนโยบายจ่ายปันผลที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีโอกาสในการเติบโตในตลาดเกิดใหม่อีกด้วย ข้อควรระวัง การเติบโตของบริษัทอาจจะไม่หวือหวาเท่าบริษัทเทคโนโลยี เพราะเป็นธุรกิจที่เติบโตเต็มที่แล้ว และต้องจับตาดูพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ที่หันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้น ข้อสรุป โดยรวมแล้ว Coca-Cola เป็นบริษัทที่มีรากฐานแข็งแกร่ง มีความสามารถในการปรับตัว และเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนักลงทุนที่มองหาความมั่นคง และรายได้จากเงินปันผลที่สม่ำเสมอในระยะยาว แต่ก็ยังคงต้องติดตามข่าวสารและผลประกอบการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก่อนจะจากกันไป ผมมีคำแนะนำที่สำคัญมาก ๆสำหรับทุกคนครับ ศึกษาเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนจริง ๆ จัง ๆ ผมแนะนำให้คุณศึกษาข้อมูลในเว็บไซต์บริษัทโดยตรง โดยเฉพาะในส่วนของนักลงทุนสัมพันธ์ เพื่อทำความเข้าใจรายละเอียดและข้อมูลอัปเดตล่าสุดทั้งหมดครับ ประเมินความเสี่ยง คุณต้องถามตัวเองว่าคุณรับความเสี่ยงได้แค่ไหน และเป้าหมายการลงทุนของคุณคืออะไร หุ้นปันผลก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างจากหุ้นเติบโตนะครับ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ การปรึกษาผู้แนะนำทางการเงิน จะช่วยให้คุณได้คำแนะนำที่เหมาะสมกับสถานะการเงิน และระดับความเสี่ยงที่คุณรับได้ เพราะข้อมูลที่ผมให้ไปนี้เป็นข้อมูลทั่วไป ไม่ใช่คำแนะนำการเงินส่วนบุคคลครับ โปรดจำไว้เสมอว่าผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นเครื่องรับประกันผลตอบแทนในอนาคตนะครับ
ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และขอบคุณที่ติดตามช่อง หุ้นเมกาง่ายจัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ